สวัสดีครับ ช่องบ่าวเดช เจ โอ ทู Official นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าทีมเพชรจะแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับ ขนาดอากาศร้อนมากนะครับ เวลาเที่ยงเที่ยงนะครับ ดูนะครับทีมเพชร ทีมจอทีมประดับขึ้นพร้อมกันเลยครับ ถือว่าสุดยอดของทีมเพชรครับ แข็งแรงจริงๆครับทีมเพชรของเรา ขอชื่นชมนะครับ ตอนนี้ <coughs> จอฉากหลังใกล้เสร็จแล้วนะครับ โครงทัดเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ จอด้านหน้าเสร็จหมดแล้วนะครับ จอด้านหน้าเสร็จหมดแล้ว แข็งแกร่งมากครับทีมเพชร ต้องยกมือให้นะครับ <coughs> พี่น้องครับมาเลยนะฮะ จอเสร็จ เวทีเสร็จ ที่จอดรถ สิบสี่ ไร่นะครับ อยู่ติดเวทีเลยครับที่จอดรถนะครับ ยาวกว้างขวาง พอสมควรนะครับ อยากให้พี่น้องได้มาชมกันครับ วันนี้กลุ่มปิดวันแรกนะครับ น่าจะมีนักร้องรับเชิญนะครับ ตัวสุดท้ายของโครงทัดนะครับ ขึ้นไปแล้วนะนี่เนี่ย โครงทัดสุดท้ายขึ้นไปแล้วครับ แข็งแกร่งมากนะครับ อากาศร้อนอยู่กับเหล็กนะ ร้อนมาก ร้อนจริงๆ ต้องเห็นใจนะครับ ด้วยความอดทน ยืนอยู่เบื้องหลังเพื่อความบันเทิงนะครับ ในจอด้านหน้านะครับ เสร็จหมดแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ จอด้านหน้าฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่คือสุดยอด สุดยอดนะครับ ตอนนี้แดนเซอร์มาถึงแล้วนะครับ กำลังเข้ามาหาที่นอนได้ อันนี้ส่วนประกอบของ <coughs> ขาหน้านะครับ มาแล้วนะที่ ที่จะล็อกขาหน้าครับ นี่ฮะที่จะล็อกขาหน้านะครับ จอด้านหน้าตรงนัก ดนตรีก็จะเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะ อยู่ฝั่งนี้นะครับ เหลือคานหน้ากำลังจะลงนะคานหน้า คานหน้าอยู่ในรถคันนี้นะครับ รถห้องน้ำก็มาแล้วนะครับสำหรับ สำหรับทีม สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะเลยนะครับรถนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เวทีเสร็จเรียบร้อย อากาศร้อนๆไม่น่าเชื่อนะครับ เวทีสาวน้อย เสร็จเรียบร้อยเสร็จจริงๆนะครับเหลือแค่คานหน้า ตอนนี้มันร้อนมากนะครับอากาศร้อนมาก คนเขาก็พักกันนะครับ คนงานได้พัก เหลือแค่ไฟอย่างเดียวนะฮะ พบกันแน่นอนที่วัดภูนพิมลราช สุดยอดจริงครับทีมเพชร ทีมเพชรสุดยอด นะครับ สุดยอดจริงๆวันนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อ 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 ไม่น่าเชื่อว่าจะ สวัสดีครับพ่อหลอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับร้อนจังเลย
ร้อน ไปไหนก็ไม่ได้เนี่ย
โอ้ไม่ได้เลย อ้าวเวทีเสร็จแล้ว
เหลือคันไฟคันเดียว
เหลือคานไฟแล้วก็ทีมไฟแค่นั้นเอง
ครับ
กับมอนิเตอร์ ตอนนี้ต้องพักก่อนร้อนจัด
ไม่ไหว
โอ้
ร้อน
ที่มันแคบไปเนาะ
โอเคอยู่นะไม่ถือว่าแคบนะ
มาเวทีก็ยุบไปหน่อยนึง
อ๋อใช่ใช่
ดูมันยุบไปหน่อยนึงอะ
ครับ
ประมาณ สามสี่ เมตรมั้งหรือห้าเมตรมั้ง สามสี่ เมตรประมาณนั้นแหละ เมื่อวานนอนเต็มที่แล้ว
ไม่ได้นอน
อ้าวเมื่อวานไม่ได้พักเหรอ
พัก ตอนคืนมายุ่ง
ตายตายแน่ยุงตายยุงแน่ เหลือแค่คานหน้าแค่นั้นนะครับตอนนี้อากาศร้อนมากครับ ต้องพักนะครับ ต้องพักถ้าไม่พัก ไม่ไหวแล้วครับร้อนมาก ตอนนี้ก็คือถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ประมาณบ่ายโมงเศษๆในวันตอนนี้นะ เวทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือตอนนี้เหลือต่อข้างด้านหลังคือเชื่อมสายไฟนะ เอาสายไฟ ต่อกันนะครับ เสร็จหมดแล้วเหลือแค่คานหน้า มันเป็นเหล็กนะครับร้อนหมดนะร้อนเหลือไฟหน้านะครับกับไฟข้างบน เรียบร้อย เป็นกำลังใจทีมเวทครับทางนู้น ทางนู้นก็เตรียมตัวแล้วนะเรียบร้อย นะครับรถไฟขยับเขยื้อนตอนนี้ต้องพักนะครับ ทีมเพชรสุดยอดจริงๆครับ เกิดอะไรขึ้นกับเวทีสาวน้อยที่อากาศร้อนๆร้อนมาก ร้อนจริงๆครับ ร้อนสุดๆนะครับวันนี้นะครับ ร้อนมากร้อนจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบนะครับเป็นการ ถ่ายดูให้ดูว่าทีมเพชรสู้ขนาดไหนนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปครับ สวัสดีครับอย่าลืมนะฮะวันนี้มีกลุ่มปิดมาเลยครับ ที่วัด ภูนพิมล ราชนะครับ มีดารารับเชิญกลุ่มปิดวันแรกนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่สิบเจ็ด กรกฎาคมหนังคายอ้อฉายนะครับมีทีเซอร์วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ